แม่น เห็นอยู่ใน TikTok อยู่ใด อยากมาแต่โดนแล้ว
อันนี้ครั้งแรก
แม่น ครั้งแรกเลย
รู้สึกว่าชุดไทยใครใส่ก็สวยเนาะ
โอนไปแล้วนะครับสามร้อย เข้ายัง
ชุดไทยใครใส่ก็งามหมุนหมุนเนี่ย เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความเป็นไทยนะฮะใครก็อยากใส่ ปะ โอ้โห ป้าพี่น้องเอ๋ยนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะต่างชาติ โอ้โหหลายขนาดพี่น้องเอ๋ย เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ ขนาดเวียดนามเป็นยังมาเที่ยวเมืองไทยนะ ตอนนี้ตามหา สาวสาว สาวลิน อ่าเธอ งามเนาะเขากันเขากันชุดครับ สถานที่ งามบ่ โอ้โหแต่ของงามมาจากของอ่ะ แต่ของก็งาม ว้าว นี่เลยครับพี่น้องครับสวยงามไปเลยฮะ ฮะ
ดีใจที่ได้มาเห็นตัวจริง เห็นแต่ใน เห็นอยู่ใน TikTok อยู่ใด อยากมาแต่โดนแล้ว
อันนี้ครั้งแรก
แม่น ครั้งแรกเลย
น้องลินล่องล่องม่วงลงไปลานลาง
<laughs> งาม มีแต่คนแบบ มาเที่ยวแม่น
หลายเนาะมีแต่ชาวต่างชาติเนาะ
แม่น ส่วนหลายชาวต่างชาติเนาะ ส่วนหลาย
เฮาเนี่ยก็ต่างชาติเด้ ไป เราไปฝั่งไหนกันดี
มีอะไรไหมวัด ยักษ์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 
ไปเดี๋ยวเราไปด้านหน้าเนาะถ่ายมุมด้านหน้าเข้ามาไปไปน้องลินมา ไปลงได้ไหม โอ้ ฮะ พ่อเจ้ากำลังย่างลงบันไดเด้อพี่น้องเนี่ยฮะ บันไดที่สูงชันต้องใส่ความระมัดระวังนำแน่ น้องลินนั่งอ้ายถามแน่ หลายบ่คนนะ
หลาย แต่เขาว่าวันเสาร์อาทิตย์คนหลายอยู่แล้วเนาะ
ที่จริงแล้วเนี่ยหลายซุมื้อเด้
บ่
มีแต่ชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย
อ๋อ
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อันดับหนึ่งของโลกเลยเด้เรื่องการท่องเที่ยว
อ๋อ มันมีบ่อนท่องเที่ยวหลายเนาะ
ฮะฝากเนี่ย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเลาะชมเบิ่งแถวๆนี้เนาะทุกคน
ไป
เออ
ใส่ชุดไทยเที่ยวได้นะนี่คือมุมโปรด ที่เราจะเห็นใน TikTok นะครับ มุมนี้เลยนะครับ มุมนี้ไม่พลาด เดี๋ยวเดี๋ยวให้
พูดความรู้สึกในใจหน่อย
เดี๋ยวให้น้องลินถ่ายตรงนี้มุมนี้เป็นมุมที่
ตื่นเต้น
เห็นใน TikTok เยอะแล้วก็เห็นใน
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มา
อ่าโซเชียลเยอะมากๆ คือมุมนี้เลยครับ
อยากให้ทุกคนได้มาลอง มามาลองเบิ่งหาทุกคนแล้วทุกคนสิรู้ว่ามันงามส่ำใด
น้องเรียนเดินไปแล้วก็เดินกลับมา
ฮะ
เดินไปแล้วก็เดินกลับมา
ถ่ายถ่ายคลิปให้ตัวเองแหน่ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปตัวเองเลย
ชุดไทยไผใส่ก็งามจังวะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยมองไปทางไหนก็มีแต่ชุดไทยนะ มาฟังนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เลย ยิ้มแทนเลยครับปลื้มแทน สวยงามครับสวยงาม สวยงามหลาย โอ้โหนี่ฮะ คือจังเจ้าของรุดมาในโลกอีกโลกหนึ่งเลย เพราะว่ามีแต่ หลากหลายนะ ของผู้คนที่ แต่งด้วยชุดย้อนยุค โอ้งามแฮงมาฟังนี่น้องลิน
ไม่มีใครถ่ายได้เหมือนพี่หรอกเห็นไหม เดี๋ยวพี่จะปิดคลิปพี่ลงหน้าวัด
ชุดงามๆก็ต้องคู่กับสาวงามๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ลง
โอ้ คือสิดีใจแฮงเนาะสาวลาวเฮาเนี่ย คือไม่ได้มีแต่น้องนินคนเดียวนะ ที่ใส่ชุดไทยนะ มุมนี้ก็งามเด้น้อง ด้านบนก็จะมีแต่ นักท่องเที่ยว
เออล็อกกำแพงทางซ้ายนี่
เหมือนอเจ้าย้อนยุคเลยเนาะ โหมุมนี้ยิ่งอลังการเลย
ถ่ายข้างหน้านี่พอดีงาม
สาวเอ่ออเจ้าหิวน้ำ อเจ้ากินน้ำซะก่อนเติมพลัง มุมนี้สวยมากเลย สวยบ่สวยบ่
งามทุกคน ถ่ายถ่ายออกไกลๆเอามาถ่ายอยู่นอกนี่วิวแห่งกระเตกงามได้
ตอนกลับไปก็มาซื้อกลับไปด้านในแล้วก็ออกมาเป็นได้ไหน
มันมันคือแบบ เจ้านางอย่างนี้แหละ <laughs> หลงตัวเอง ขอถ่ายรูปก่อนเด้อจักหน่อย
อย่างนี้น้องลิน
พอดีงาม นางไทย
น้องลินลองลองล่ำแบบเล่าๆเขาเบิ้งลองล่ำแบบเล่าๆเขาจังหน่อยถึงอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองล่ำให้หน่อย อุ้ยอุ้ย หนึ่งสอง เอ้า อืมล่ำจักหน่อยหนึ่ง FC อยากให้ให้ล่ำให้เบิ้งให้เบิ้งแน่เอา
ถ้าอยู่หลายคนนี้คือเออแบบมีหมู่มานำยังกล้าอยู่อันนี้มาคนเดียว
นั่นนี่หลายคนได้เนี่ย
<laughs> บ่แบบเป็นหมู่หั้นนะ
โอ้ได้แล้วลองล่ำเอาล่ำสักหนึ่งท่อนแล้วหนึ่งท่อนต้องโชว์หน่อยเราจะได้ระบายออกมา
มันเอาเขาบ่กล้าอีหลี
เอาลองต้องลองหนึ่งสอง เอาหน่อยหน่อย หนึ่งสอง เออซ้ายขวา เอาเต้นแบบเล่าๆเขานะชุดท่าหนึ่ง เต้นแบบเล่าๆเขา ท่าเต้นแบบฟ้อนแบบเล่าๆ หนึ่งท่อน
คันไปแบบบ่อนคนบ่หลายใครแน่นี่คนมันหลายมันมันมันบ่กล้า
อืมเพิ่นก็สิเบิ่งเฮาตัวดีตัวพุ่นน่ะคนเบิ่งเฮาบักหลายหนึง
บ่มัน <laughs> มันเขินเด้อซั่น
เอานะเอฟ
มันหลาย
ซี อยากเห็นเด้
บ่กล้าอยู่คนอายอย่าแกล้งเขาหลายนะเอาให้เด้
ไอ้ ขอหนึ่งท่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ะหนึ่งหนึ่งสอง เอองามหลายงามหลายน้องลิน อันนี้แหละคือบทบทฟ้อนแบบเล่าๆเฮาเฮาต้องโชว์วัฒนธรรมแบบเล่าๆเฮาให้ให้ให้ FC เป็นเบิ่งนำแน่แล้วก็ผสมผสานกับชุดไทยเด้จังสิงาม เอา หนึ่งสอง หึ บ่อายเด้อายยังบ่อาย
เข้ากับไทย เออเขาเพิ่นมาผู้เดียวเนาะคันมีหมู่อีกคนหนึ่งใครแน่ได้
เขาก็อ้ายดิเด้หมู่อีกคนหนึ่ง
ฮะ
อ้ายดิเด้
เอาอ้ายมาล่ำนำเฮาซั่น
มา
บอกว่าเดี๋ยวจับให้นะครับ ลำกันสองคนเลยนะครับ
ฮะ อันนี้ก็สิโชว์ท่ารำกับน้องน้องลิ้นนะมื้อนี้ ฮะเอายัง หนึ่งสองแต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่เป็นเด้
นี่โพสท่า
ในนี้บ่
แต่ลำวงเนาะ
ลำวง
เฮ้
สารวัตรหรือเปล่า นี่นะครับ
ไอ้โบ้แล้ว
ครับความดีใจนี่แสดงท่าไหนก็ไม่ผิด
ครับ คือเวลาเราอยู่ที่สถานที่แบบว่าอ่างามแล้วก็ภาคภูมิใจของของสิ่งที่เราเห็นนะเราจะรู้สึกว่าเรามีพลังขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเด้นะฮะ สิ่งที่เราเฮ็ดถ้ามันถูกต้องเนี่ยเราบ่ต้องอายเด้น้อง
แต่มันเขิน
โชว์ความสามารถเนาะเขินอืม
บ่มีความสามารถเก่งขนาดนั้น
<laughs> เอาน้องมีความสามารถอีหยังตอนนี้
มัน จักมันตื่นเต้นในใจแล้วมันมันความสามารถมันหายไปหมดเลย
ฮู้อยู่บ่ว่ามื้อนี้สิได้มาใส่ชุดไทย
ฮะ
ฮู้อยู่บ่
รู้
เป็นจั่งใดความรู้สึก
มันก็ดีใจแต่แต่แบบให้เต้นแบบนั้นมันก็มันก็บ่กล้าหั้นนะ
น้องกล้าเต้นแบบใด
โบอยากให้เต้น
คันแบบว่าเต้นแบบ มีหมู่นำผู้หนึ่งก็เออ
นี่ดินี่หมู่ผู้หนึ่งนี่บ่ได้บ่
ได้ก็มันอายแหละถ้าเป็นผู้หญิงนี่เราแบบคนเราลึงนี่เราก็บ่อาย
โอ้ว่าซั่นบ่
แม่น
ฮะน้องลิ้นอายเด้อพี่น้องเอ้ยน้องลิ้นอายน้องลิ้นบ่กล้าเต้นเนี่ยเต้นแบบ แบบศิลปะแบบบ้านเฮาเนาะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็เก่งแล้วสำนีก็เก่งแล้วเนี่ยฮะใส่ชุดไทยอายยังบ่กล้าใส่เลยชุดไทยนะ บ่กล้า
ลองเบิ่งเลย
ก็เดี๋ยวฮอดแสน sub FC นะฮอดแสน sub ถ้ามี FC กดติดตามฮอดแสน sub มื้อใดบ่าวบ่จะใส่ชุดไทยแล้วจะมาเต้นตรงนี้นะ
โอเคอย่าลืมนะทุกคนเอ้ยคันว่าบ่เฮ็ดนี่ระวังโลด
เฮ็ดเฮ็ดแต่ว่าต้องให้ถึงแสน sub เด้ถ้าบ่ถึงก็บ่าวบ่ก็ยังบ่ทันเฮ็ดเนาะ
<laughs> โอเค
โอ้โหงามหลายเด้งามหลาย ตอนนี้ ถ้ามีหมู่ อยู่ทางบ้านหรือว่าพ่อแม่อยู่ทางบ้านเห็นน้องใส่ชุดไทยจังซี่น้องอยากอยากอยากฝากบอกอีหยังคนที่รับ FC หรือว่าพ่อแม่อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่
เอ่อแม่เอ้ยมื้อนี้เราก็ได้มาใส่ชุดไทยแล้วแล้วก็เราก็คิดแต่โดนแล้วที่เราอยากมาใส่ตอนนี้ก็ได้มาใส่แล้วก็ดีใจ
ชุดไทยที่เราใส่ตอนนี้น่ะมีไผสนับสนุนบ่
มีมีอ้ายพี่ๆเนาะเพิ่นเพิ่นมานำนี่แหละเพิ่นก็สนับสนุนเราทุกคน เพิ่นก็คอย support เราหั้นแหละทุกคนเลย แบบอยากให้เราแบบเฮ็ดคลิปดีๆออกมาหั้นนะ
อยากให้เราซึมซับกับวัฒนธรรมความเป็นไทยการใส่ชุดไทยนี่อ้ายเบิ่งคือจั่งน้องเป็นคนไทยเด้
ฮะ
น้องใส่ชุดไทยแล้วอ้ายเบิ่งแล้วคือจั่งน้องเป็นคนไทยเด้ตอนนี้ ด้วยความที่น้องใส่ชุดไทยเนาะโอ้โหฟังน้องฟังนี่
อ๋อ
เห็นบ่เห็นบ่
งามเด้
เบิ่งฟังนี่เบิ่งฟังนี่เพิ่นยังบ่อายนะเบิ่งติล่ะ
อ้าวเพิ่นถ่ายรูปตาซื้อ
เอ้าเพิ่นยังบ่อายนะ น้องคืออายเนาะ งามบ่งามบ่
งาม
ถ้าคิดว่าเจ้าของงามบ่ตอนนี้
บ่ฮู้คือกัน
เอาให้คะแนนตัวเองในสิบคะแนนให้เท่าใด
เจ็ดแปดมั้ง
อือหือให้หน่อยแท้ก็บ่เข้าข้างตัวเองนำแน่
<laughs> มันยังบ่งามมัน มันบ่งามปานใดเด้
เดี๋ยวก่อนเบิ่งเด้อ ตอนเนี้ย เดี๋ยว ตอนนี้ชุดก็งาม คนกับผู้งาม นะฮะแต่ว่าเกิบยังบ่งามพี่น้องเอ๋ย เกิบยังบ่งามขออนุญาตเด้อ <laughs> เกิบยังบ่งาม อื้อหืออ่อนช้อย ตอนนี้ก็อยู่ สถานที่ที่บอกกันเลยว่านะฮะมีนักท่องเที่ยวที่ใส่ชุดไทยนะฮะ ก็หลายเนาะหลายหลายนะฮะถ้าบ่นับจากอ่าอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะเมื่อนักท่องเที่ยวเที่ยววัดพระแก้วแล้วก็มาเที่ยว อ่าวัดอรุณนะฮะราชวรารามนะฮะ เป็นความดีใจอีกหนึ่งคลิปนะที่บาวโบอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะทั่วโลกเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวเฮานำแน่ได้เห็นสถานที่แห่งนี้เนาะวัดอรุณนะฮะกลับมาเที่ยวเด้อมาเที่ยวเด้อโอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ ยิ่งค่ำแล้วนักท่องเที่ยวยิ่งมากน้องลินใส่เนาะน้องลินเนาะ น้องลิน โอ้โหอเจ้าพี่น้องเอ้ยอเจ้าย้อนยุคนะฮะ ตอนนี้ก็ไอ้เสื้อว่านะน้องลินนะถ้าเฮาบ่มีบุญวาสนา เฮาคงบ่ได้มา ยืนอยู่จุดนี้เด้ น้องลินอาจจะเป็นคนลาวหนึ่งในร้อยในพัน ที่มาสถานที่แห่งนี้ มีความรู้สึกผูกพันบ่
มี
แบบใดเล่าให้ฟังแหน่
มันแบบว่า ใจมันเต้นแรงๆคือแบบว่าเราอยู่ใน จุดแบบ ยุคสมัยก่อนหั้นนะ <laughs> คือเป็นอเจ้าคือเป็นอัน นั้นหั้นแหละ
มันเป็นลูก ท่านขุนบ่เนาะสมัยอดีตแต่ก่อน
<laughs>
เบิ่งแน่น้องลา เห็นบ่ภาคภูมิใจไทยคนไทยบ่
ภาคภูมิใจ
อ่าล่าให้อ้ายแหน่
สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเข้าติดตามรับชมในเด้ออย่าลืมเด้อทุกคนอย่าลืมไอโบบอกว่าอีหยังถ้าฮอดอันแสนซับเราสิมาใส่ชุดไทยเต้นโซ่เลยทุกคนเต้นโซ่วันนี้เลยอย่าลืมเด้อเข้ามาเบิ่งเราหลายๆเด้อ เดี๋ยว เฮาก็ สิหาถ่ายอีกจักหน่อย จักเขาปิดจักโมงไอ
ค่ำพุ่นแหละหกโมงพุ่นแหละ
อ๋อเขาปิดหกโมงบ่
ชมพระอาทิตย์งามๆแลงๆยามนี้น้อง
อืมคิดว่าเขาปิดสี่ห้าโมงนี่แหละ
สามารถ เบิ่งได้ฮอดค่ำ สามารถอยู่ได้ฮอดประมาณหกโมงได้น้องเอ้ยบรรยากาศเขาจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินโอ้โหเบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยนะเพิ่นก็เต้นเนี่ย เนี่ย ฮะ ไผก็
มีแต่คนต่างประเทศส่วนหลายคนไทยบ่ค่อยมีเนาะคันมาไทยนะเพราะว่า เขาก็ได้มาหลายเลยคนไทย
คนไทยอาจจะชมแล้วแต่แบบว่าอาจจะพอแล้วแต่ว่าชินตาแล้วเนี่ยทีนี้ก็อาจจะเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่เฮาเห็นนี่ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือศิลปะความเป็นไทยนะฮะ สิ่งที่ สิ่งที่ประเทศไทยมีนะฮะปลาบปลื้มแทนประเทศไทยอีหลีเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กะที่ว่า มื้อนี้นะน้องลิน มื้อนี้ก็พาน้องลินมานะฮะใส่ชุดไทยนะฮะเพราะว่าน้องลินก็มีความ มีความตั้งใจที่อยากจะมาใส่ชุดไทยงามๆนะฮะรำลึกถึงนะฮะน้องลินบอกว่าเมื่อเหมือนจะมีความผูกพันเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะดีใจหลายนะเอาพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับคลิปนี้บาโบเองต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณานะน้องลินเนาะฝากช่องน้ำเนี่ย
ลินสาวผู้ไทยเด้อฝากเข้าไปเบิ่งคลิปน้องกะอาซิมี่เนาะทุกคนเนาะก็ฝากเข้าไปเบิ่งได้ ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ารับเบิ่งคลิปนี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย ไม่
ตอนนี้บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับที่เข้ามา หาชมนะฮะความมีมนต์ขลังนะฮะความมีเสน่ห์ของวัดอรุณ ราชวรารามนะฮะหรือว่าวัดแจ้งนั่นเอง ว้าว อืม โอ้โหงามหลายพี่น้องเอ๋ยงามหลาย งามแพงเนาะพี่น้องเนาะ